สวัสดีค่ะพบกับพี่หอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเป็นเรื่องของการถ่ายภาพค่ะอยากถ่ายภาพให้ได้หลายมุมต้องใช้หลายกล้องขึ้นเหนือไปตี้จังหวัดเจียงใหม่เจ้า ไปกันที่งานป๋าเวณีปีใหม่เมืองหรืองานเทศกาลสงกรานต์ของชาวเชียงใหม่ค่ะงานดีๆแบบนี้สายถ่ายทำคอนเทนต์ต้องมาค่ะคอนเทนต์ในโลกออนไลน์กว่าจะได้ภาพถูกใจต้องใช้ภาพเยอะกล้องเยอะค่ะว่าแต่ขอโทษนะคะใช้กล้องกี่ตัวคะเนี่ย
กล้องกี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง
กล้องเยอะขนาดนี้ไม่มีที่วางถือก็ไม่ได้อะอยากได้ภาพแทนสายตาเป็นไงคะใช้ปากคาบไปเลย
Wow.
สะเก็ดข่าวต่อมาไปที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะไปชมขบวนรถบุพชาติที่มีเทพีสงกรานต์ขี่ควายเป็นพาหนะโดยการขึ้นรถของเทพีแต่ละคนต้องใช้รถยกค่ะ ซึ่งก็เพราะเทพีสงกรานต์ของอำเภอจะมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมแต่ขึ้นไปแล้วทุกคนก็พร้อมเต้นพร้อมสนุกสนานส่วนจะลุ้นหน่อยก็ตรงที่เทพีขี่ควายเต้นไปลุ้นไปค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
ดีทุกอย่างนะคะตอนเต้นขออย่างเดียวระวังตกควายค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการหยอกล้อกันของผู้สูงอายุไม่สนิทกันทำแบบนี้มิได้นะคะไปกันที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่วัดโพสีตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชัยชาญจัดแข่งขันปิดตาแต่งหน้าถามว่าไฮไลท์คือคู่ไหนคู่นี้ค่ะสูงอายุมากๆค่ะอายุแปดสิบกับแปดสิบสี่ปีที่สำคัญท่านไม่ได้มาเล่นๆนะคะบอกเลยจริงจังมาก ในงานเนี่ยไม่ต้องลุ้นคู่อื่นแล้วค่ะแค่คู่คุณยายก็หัวเราะกันจนท้องแข็งแล้วนะคะ ยิ่งตอนทาลิปสติกเพิ่มความสวยงามคุณยายไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ ที่สำคัญเวลาไม่หมดก็ไม่หยุดแต่งค่ะ เปิดตามาโอ้โหเห็นผลงานตัวเองฮาสิคะ ฝีมือการแต่งหน้าของคุณยายเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ แต่ถ้าให้มาแต่งหน้าขอผ่านก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ